สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับพบกันวันนี้ครับ 20 ธันวาคม 63 ครับ พาทุกท่านมาชม ลูกวัวออกใหม่ครับคอกของคุณปัญญานะครับเจ้าประจำของช่องเราฮะวันนี้ฮะ มา พาทุกท่านมาชมลูกวัวสวยๆครับตอนนี้แม่กำลังบางอยู่ครับดูแม่ก่อนก็ได้ฮะแม่เป็นบรามันครับโครงสร้าง สวยทีเดียวครับโครงสร้างใหญ่นะฮะ ใหญ่ หัวโล้นครับผม ออกเมื่อ ถ้าถึง6 โมงเย็นวันนี้ก็ครบ24 ชั่วโมง1วันพอดีนะครับยังไม่เต็มวันนะครับผม ดูแม่ครับ หัวนมชมพูเลยสวยครับโครงสร้าง พ่อก็คือ kf31 ครับผม สายพันธุ์ kf31 ตามที่เห็นเลยครับได้ลูกมาแล้วฮะ ตัวโตมากครับ ตัวโตจริงๆแขนขาได้เลยครับผม สีแดงสีแดงออกไปทางก่ำเลยฮะสีแดง ออกไปทางแดงเข้มนะครับ ยังไม่ครบ24 ชั่วโมงนะครับ แต่ ก็หาเต้านมเจอแล้วถือว่าโชคดีทีเดียวครับวิ่งหานมนะ ถือว่าไม่ต้องลำบากผู้เลี้ยงครับ ดูครับเป็นเพศผู้ครับลูกเคฟตัวนี้ครับชื่อว่าน้องสิงโตครับ สิงโตซึ่งข้องนี้ก็เคยลงน้องจัมโบ้อีกตัวหนึ่งให้ผู้ชมดูแล้วนะครับ น้องจัมโบ้ ชายอิสระอยู่ไหนเดี๋ยวหาดูนู่นกันครับนี่ชายอิสระ น้องจัมโบ้ก็ลูก KF เหมือนกันครับแต่ ตัวโตแล้วฮะ <coughs> เคยใครที่ติดตามน้องจัมโบ้ก็ นี่แหละครับโตแล้ว นี่ครับอิสระไม่อิสระก็อยู่ข้างนอกคอกนี่แหละครับ นอนตรงไหนก็ได้ตามใจข้าพเจ้า เต็มคอกเลย จัมโบ้นี่ก็เป็น ลูกของ KF เช่นกันนะครับคอกนี้ คอกของคุณปัญญาครับ เดี๋ยวไปตาม ดูน้องสิงโตอีกข้างหนึ่งนะครับ นะฮะอย่างนี้เลย มาสิงโตมา สวยครับหูยาว โอ้โห เดี๋ยวผมเอา อยากรู้ว่าความสูงความยาวของ ตัวนี่เท่าไหร่ นะครับ แน่ออก สวยทีเดียวครับโครงสร้างตัวโตมากครับผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วแหละแต่นี่ยังไม่ครบ24 ชั่วโมงเลยนะครับ หาเต้านมเจอหรือยัง เจอแล้ว <coughs> นี่ครับคุณปัญญาครับเจ้าของคอก ไปแลนวาวมาเป็นบอ <laughs> วัดโดยคร่าวๆครับอยากรู้ว่าพัฒนาการของสายพันธุ์ KF31 นี้เป็นอย่างไรบ้างทุกแขนขานี่ใหญ่ทีเดียวครับ ช่วงหน้าช่วงหลัง
ประมาณ33 นิ้ว
ประมาณ33 นิ้ว วัดโดยคร่าวๆดูก่อนครับความสูงครับเอา สะโพกเป็นหลักก็ได้ครับ สะโพก
อย่าดิ้น สิงโตสิงโตหยุด
ก็ไม่ ได้จำกัดว่าต้องวัดตรงไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราวัดดูคร่าวๆ
31 นิ้ว
เท่าไหร่นะ
31 นิ้ว
31 นิ้ว นี่ความสูงของสะโพกครับ ประมาณครับโดยประมาณ31นะ24 ชั่วโมงครับยังไม่ครบวันนะครับก็แสดงว่าตัวโตมาก
79 เส้น
นะตัวโตมาก79 เซนติเมตร
ถึง79
สูง79โดยประมาณนะครับ เกือบ80อ่ะ80เลยครับตีไป80เลย นะ ย้ำว่าเป็นแม่สาวครับบรามันแดงบรามันแม่สาวนะครับหัวโล้น
แม่ป่วยนั่งบัดนี้ออกบ่ได้แม่เจ็บขา
แม่เจ็บขา แต่ว่า ลูกกับคอยยางกำลังหัดเดินครับนั่นแหละกำลังคอยยาง
กำลังแข็งมือเศร้านี่
<laughs> กำลังแข็ง หลอดเนาะมันก็สิประมาณนี้แหละนะครับแค่แม่นทับโตมันสิแข็งแรงกว่านี้นะครับ
รอด กาอยู่น้ำแม่มันคือกันนั่นแหละ
อ่ะสิงโตมาสิงโตมา เดินมา ก็ถือว่าพัฒนาการดีครับวิ่งหานมใช้ได้เลยครับแบบนี้ไม่ต้องลำบากเจ้าของแล้วนะครับถ้าหานมเป็น
ก่อนตั้งที่แรกวางเครื่องเกือบ700 ซีซี700 มิลลิลิตร
เห็นว่า อีก
หลายก็เครื่อง
ครับถ้าเขากินนมได้ก็สังเกตว่าอุจจาระหรือว่าขี้ครับ จะขับออกมาเป็นสีเหลืองเป็นธรรมชาติของลูกวัว
เพราะว่าญาติมันบ่ทันนมเหลืองนะ
ครับ
เลยมันกินว่า
นมแรกก็จะเป็นประโยชน์มากครับนมน้ำเหลืองนี่แหละ เพราะ พอเขาทานนมได้นะครับเขาขี้ออก ก็โอเคครับ ถือว่าโตเร็วนั่นแหละนะครับ สังเกตไม่เกิน2 วันหรือ3 วันถ้าเขากินนมได้นะครับ ขี้เหลืองก็จะออกแล้วนะครับขี้เหนียวเหนียวเหลืองๆ เป็นที่ต้องการของสุนัขนะครับถ้ามีสุนัขอยู่แถวแถวนี้ <laughs> ขี้สีดำๆฉันไม่กินถ้าเหลืองๆมาฉันจองเลยครับ
สีดำๆมันก็กินกินยาก
มันหวานหรืออะไรไม่รู้มันเป็นขี้ของนมน่ะนะครับ ไม่ผ่านการกินของหญ้าอะไรเลยประมาณนี้ครับ หมาหรือว่าสุนัขนี่มากคัก มาสิงโตมา สวยครับสวย โครงสร้างใหญ่ใช้ได้เลยครับ โอ้มีตัวไหนสีม่านอีกบ่ ตัวไหน
เดือน พฤษภา
ช่วงไหน
โอ้
เดี๋ยวไปรู้จักก่อนตัวไหนครับ
พฤษภา นี่
ตัวไหนตัวไหน
ทับทิม
นี่ทับทิมนี่บ่โอ้แดงคักเลย
KF31 เพื่อน
ลง31 KF31 เหมือนกันนะครับ นะ ช่วงพฤษภาปี64ประมาณนี้ครับเดี๋ยวติดตามดูข้อของคุณปัญญาอีกตัวหนึ่งครับ
ไอ้สิ่งของที่
ทับทิมครับตัวนี้ครับทับทิม ไอตัวนี้ก็ แม่สาวนะครับเนี่ยแม่สาวแม่แรกไอตัวนี้ก็เป็นสาวเหมือนกันเนาะ อันนี้สาววะนี่
สาวเบิด
สาวเบิร์ดนี่มีแต่ผู้สาว ฝั่งนู้นก็สาวครับ
มีแม่เฒ่าอยู่สองแม่นี่
มีอีเถาอยู่พูนตัวหนึ่ง
อยู่นี่ตัวนึง
แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งที่ออกเป็นจัมโบ้เลยครับนี่ครับชายอิสระ จัมโบ้ แม่สีขาวตัวนู้นตามที่หลายท่านติดตามดูน้องจัมโบ้นะครับเมื่อ ลงคลิปคราวที่แล้วนะครับ
ลุกลุก
เนี่ย
ลุก
มันบอกกี่ดื้อนะครับแต่มันอิสระ <laughs> จัมโบ้ครับตอนนี้กี่จักมือแล้วฮึ
3 ถึง 4 เดือนแล้ว
จะเข้า4 เดือน นะครับตามนั้นเลยครับ KF เหมือนกันครับ KF31 แต่แม่สีขาวแม่บรามันบ้านๆนู้นครับสีขาวฝั่งนู้น ลูกก็ออกจะมาประมาณนี้ครับยังไม่แดงมากครับ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยพอโตขึ้นนะฮะ ข้อนี้31หมดเลยฮะ ติดตามดูเรื่อยๆครับข้อของคุณข้อครัวของคุณปัญญา ครับที่นี่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวผมลงเรื่อยๆครับ ใครที่ชื่นชอบลูกของ KF31 ครับเดี๋ยวอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตั้งชื่อว่าน้องสิงโตไปแล้วครับแล้วก็จัมโบ้ นะ ส่วนอีกคอกหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูครับ น้องขวัญทองเจ้าของประจำแต่นี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นน้องบีบแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้องบีบครับ
น้องบีบ
ตัวนั้นไม่กินนมนะเจ้าของลำบากมากเดี๋ยวพาไปดูนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ